ถึกฝนงามเลยพี่น้อง เห็ดผึ้งตาดด้วยจ้ะพี่น้อง กำลังขึ้นใหม่ๆเลยจ้ะ งามงามอืมหมกหลายนึงจ้ะ ห่ออีกด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะ อืม นี่ดอกงามเลยพี่น้อง สวัสดีค่ะ พบกับช่องลินดาพาลุยค่ะ ค่ะพี่น้องสาวลินดาก็จะพาพี่น้องต่อ อี พี สองด้วยจ้ะเพราะว่าเห็ดเฮากับพ่อมี่ค่ะพี่น้องเห็ดกับพ่อเรื่อยๆเนาะจ้ะสาวลินดาก็จะพาพี่น้องมาหาเห็ดต่อจ้ะ ตอนนี้ก็ฝนก็เริ่มตกกันเด้อค่ะพี่น้องจังใดก็เฮาก็ไปลุ้นน้ำกันต่อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวลินดาในเด้อจ้ะ ค่ะจังใดก็ ไปเลยค่ะ นี่พี่น้อง โอ้ยกำลังขึ้นเลยจ้ะ ดอกงามเลยดิ ขอให้จ้ะพี่น้อง ขอให้เผิงอีกเด้อจ้ะให้เผิงหางนกยูงค่ะ งามงาม นี่ก็แม่นจ้ะ อยู่ใกล้ๆกันค่ะพี่น้อง ขอเห็ดหางนกยูงอีกเด้อพี่น้อง ฝนตกแห้งพี่น้องตอนนี้ ต้องหันกับฝนตกแห้งเลยจ้ะ อันนี้ก็แม่นได้พี่น้อง ป๊าดนะ น้อยๆเต็มเลยจ้ะ กำลังขึ้นใหม่ๆเลยจ้ะนี่ ไม่เอาบ่ได้จ้ะ ไว้มืออื่นเนาะค่ะพี่น้อง นี่ก็แม่นเด้อจ้ะหมู่เดียวกันเด้อพี่น้อง เกิดใกล้กันได้จ้ะ ขอเห็ดเผิงได้จ้ะพี่น้อง เห็ดเผิงหางนกยูงค่ะ กำลังบานเด้อพี่น้อง จอกจุ่มๆพอดีเลยจ้ะ ดอกนี้ก็กำลัง กำลังใหญ่พี่น้องดอกน้อยๆอยู่ เห็ดเผิงตาดเด้อจ้ะพี่น้อง กำลังขึ้นใหม่ๆเลยจ้ะ งามงาม เห็ดเผิงเด้อพี่น้อง เห็ดเผิงเหลืองก็ ดอกนุ่มๆเลยจ้ะ ฝนก็สิตกอีกเด้อพี่น้อง อันนี้น้อยๆก็จะ พอเรื่อยๆเด้อพี่น้อง เห็ดเผิงเห็ดเผิงตาดเด้อพี่น้อง อันนี้ก็แม่อีกจ้ะ ตอนนี้ตอนนี้กับสาวลินดากับเปียกพี่น้อง ห่อเห็ดเผิงเนาะจ้ะ ว้าพี่น้องเห็ดเผิงหางนกยูงด้วยจ้ะนี่ งามงาม ห่อด้วยจ้ะ เห็ดเผิงเขาพี่น้อง อืม อันนี้ก็แม่นด้วยจ้ะ ตอนนี้ก็เปียกแล้วด้วยจ้ะพี่น้อง อารินดาก็ เปียกแล้วตอนนี้ ป้าพี่น้อง ก็เรื่อยๆเลยจ้ะ แม่น ยางก็แม่นเด้อพี่น้อง ในใน นี่ โอ้ข้างในจ้ะ เอาเอาเฮีย อันนี้ พ่ออยู่ปะ ขอเห็ดเผิงจ้ะพี่น้อง เห็ดเผิงเขางามเลยจ้ะ นี่ดอกนะ ถึกฝนกับพอได้งาม ถึกฝนงามเลยพี่น้อง ถึกน้ำฝนก็สีงามเลยสีสดใสดีจ้ะ อันนี้ก็แม่นนะจ้ะ เห็ดเผิงเขาพี่น้องกำลังบานเด้อจ้ะเนี่ย นี่ก็แม่นนะจ้ะ พี่น้อง อืมหมกหลายนึงจ้ะ ห่ออีกเด้อจ้ะพี่น้อง พี่น้องแม่นเบิดเลยจ้ะ ตอนนี้กับฝนก็เริ่มเศร้าตกจ้ะ มันก็แม่นะจ๊ะ นี่ก็แม่นะจ๊ะ พี่น้อง เห็นไหม อันนี้ก็แม่นะจ๊ะ เป็นหวีเลยพี่น้อง เก็บจักหน่อยก็จะไปหายานะจ๊ะจะกลับบ้านเด้อจ้ะ แล้วลินดาก็ตอนนี้ก็ เดินทางไกลพอสมควรพี่น้อง อันนี้ก็เข้าไปเลิกเราก็จะเดินทางออกกลับบ้านเลยจ้ะ เก็บอีกก่อนพี่น้องพออีกจ้ะ จ้าดเนาะ เฮ็ดสาดพี่น้องเฮ็ดเผิงสาดด้วยจ้ะ นี่ก็น้อยโพดด้วยจ้ะ เนาะ นี่ดอกงามเลยพี่น้อง ค่ะพี่น้องผลงานของสาวลินดามานี่ก็ได้เฮ็ดเผิงเขาเลยจ้ะมานี่ก็ได้หลายพอสมควรค่ะพี่น้องค่ะมานี่ก็ฝนก็ตกแห้งค่ะระหว่างเก็บเห็ดกับสาวลินดาก็ได้ สอง ในถุงแน่ค่ะพี่น้องกับในตะกร้าเนาะค่ะอันนี้ก็ของย่าเพื่อนจ้ะ ค่ะส่วนคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกการรับชมค่ะทุกไลค์ทุกแชร์ที่ติดตามด้วยค่ะ ค่ะส่วนคลิปนี้สวัสดีค่ะ